วันนี้ผมจะกราบลาพ่อนำกองพลเสือดำของผมนี่ออกไปโจมตีโดยตนเองเพื่อต้องการจะได้ไปได้ศึกลงให้ได้นะเอาละขอให้กองพลเสือดำของลูกประสบชัยชนะ ออกเดินทางได้ครับพ่อ นันตาทักลาปลาปะตัน กระทำการแมวมองกองอาสา นันตาสิ่งไม่จะจริงปรัญญาจะกลางกลางเอาไว้ เพราะนิยายมันยังมี เอ้ยเพราะนิยายมันยังมี เราจะขอนำท่านไปยังสมรภูมิหน้าที่ตรงนี้ ทหาร ผู้รักชาติได้พลีชีพเพื่อปรัญญานครมาคนแล้วคนเล่า แต่ข้าศึกไม่สามารถจะยึดครองค่ายอินทรีแดงแห่งนี้ได้ หนุ่มผู้นี้ชื่อว่า เสกสรร เป็นนักรบเลือดเย็นทหาร เขาเป็นลูกชายคนเดียวของกำนันแสงนางจันแห่งบ้านโพงาม นักรบร่วมค่ายหนูนุ้ยนายเท่งนายโถ วันนี้จะสนทนากันเรื่องอะไรเหตุการณ์จะเป็นไปแบบไหนติดตามหาความเข้าใจกันต่อไปดีครับท่านผู้ชม เมื่อนักรบได้มาพบกับความรัก หรือหนุ่ยแตงเอ้ย เมื่อนักรบได้มาพบกับความรัก ยิ่งรบรุกมุกนัก เราวัดรักสี เราเป็นผู้ชายแต่ว่ากลัวง่ายอิสัตสี เขายอมพลีเลือดเนื้อ หนุ่ยเพื่อจะตาย ปอนเนอปอนลอนจูงใจในตาหวาน ปอนเนอปอนลอนจูงใจในตาหวานพยาบาลก้าวกัน น้องปอนตันสมัย กับตานอย่างเรานางเอาใจยิ้มละไม่ตำบาดแผล แทบได้ยัน ปอนเนอปอนล่อนล่อนลงจากแต่กว่ากว่าเธอลงมาเป็นกำลังใจ ไงเรกรัน อยากจะพูดจายิ้มแย้มด้วยหน้ากับแจ่มจันทร์ อยากจะจำนันก็ความรัก ลองสักครา แต่เรากลัวผู้หญิงเสียยิ่งกว่ากระสุนและนี้ ได้แต่ครุลปล่อยใจไขว้ควันหา เธอคว้าแต่ตรอมใจแต่เป็นกายไล่วันมา ยามนิทราควันถึงปอน นอนละเมอ คิดถึงน้องแล้วข้องใจอยู่ไม่หยุด คิดถึงหนุดแล้วครวญคลำ เสียจนพรำเปลอ จะนอนหลับกลางวันยังควันเล่นเธอสตีเปอคิดว่านาง เธอมาอยู่ข้างตีนอน ออกอิงแอบและจับตองประกองหัด ก้าวกอดรัดไกลแคลน ไม่รู้ใจเมื่อกลายเป็นมอน ปีไขว้ติดปิดพลังเพราะไม่ใจแม่บางอ่อนในงาวอนร้อนใจ หนุ่ยดังไกวลาม นักสิ่งอื่นพอปานนะพอหันและพองัก แต่นักเรื่องรักออกจะแตกมันทุตีจะแม่งาม สวัสดิ์นุชชุดขิดจะติดตามดังเพลิงลามร้อนรุม ที่มันก้าวมารุ่มรวง เมื่อแรกวันพบนางแต่วันนี้ว่างมาไม่ป้าสุข มาเรียกวานปบนางวันนี้ห้างมามีป้าสุข ว้าวเป็นสุขและถึงน้องปอน นอนเป็นห่วง อยากจะไปแลกล้อมกล้าวล้อมแล้วลวง ให้รู้ดาดวงในยานา น้องปอนเอในการุณ ว่าปีรักน้องของใจ ได้ย ว่าพี่รักน้องก้องใจอยากไปหาให้สุนาคิ้วเครือ หนุ่ยน้องได้คือนุ่น กลุ้มใจเหลือเกินกลุ้มใจจริงๆ คุณเรียกฉันกลับอย่าพึงกลุ้มกับ การรบมันเป็นแบบนี้ครับมันมีการแพ้มั่งชนะมั่งเป็นเรื่องธรรมดา ควายเราก็ตายไปมั่งแต่ควายเขาก็ตายไปมาก การท่าน้ำก็ว่ากันนี่มันจะต้องเปียกกันตั้งตร่องปลาแต่ชุดเร็วแต่ว่าไก่มันจะ เปียกมากว่า เข้าใจไหมครับไม่ได้กลุ้มใจ เรื่องการรบ การรบเป็นเกมกีฬาที่ผมชอบ อ๋อ คุณเทกท่านแหละไม่ได้กลุ้มใจเรื่องการรบแหละคุณเทกท่านอ๋อกลุ้มใจเราคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อถึงแม่ คิดถึงพ่อแจ้งแม่จันเราจากบ้านมาเกือบปีแล้วยังไม่ได้กลับไปเยี่ยมมันเลย ไม่ได้กลุ้มใจเพราะคิดถึงบ้าน คิดถึงพ่อถึงแม่หรอก ได้รับโทรศัพท์มาตอนเช้านี้คุณพ่อคุณแม่อยู่สบายดี อ๋อแล้วคุณเทกท่านกลุ้มใจอย่างไร จะเรื่องอะไรนุ้ยไม่ต้องเสือก ไม่เกี่ยวกับใคร ไม่ต้องเสือกเลยออกไปได้ โอ้นั่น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  แปลกมากแปลกมากปฏิวะ อยู่รวมกันมาตั้งหลายปีคุณเทกท่านไม่เคยพูดคำหยาบ นี่มึงว่าเรือเต็กฮะ กูไม่รู้เรื่องและกูไม่เสือก โทษว่าเรือกูเฉยๆ กูไม่เฉยแล้วว่ากูไม่เสือก อ๋อดีหรือคำตอบเลยจากเพื่อนนักรบรวมกาย ฮะ คำตอบแบบนี้มันน่าจะยิงกันดิวะ ถ้าพนันมึงกับกูจะปอกแล้วยิงกันเลย โอ้โอ้ว่านู่นนู่นอย่านู่นนู่น นี่ในกายอินทรีแดงของเรานี่ เริ่มจะแตกความสามัคคี ฮะ แทนที่จะมารบกับแหลกไหวและศัตรูมารบกันเอง ได้ กว่าป้าไอ้เต็งไม่เคยกลัวแม่ก้อย ถ้าประเด็นเชิญออกไปหน้าสนามรบ กูไม่อยากให้โลหิตคนเลวเปื้อนกายอินทรีแดง เนี่ยและแบบนี้ก็เรียกว่ารบกันเองและนี่ทำให้มือที่สามและเข้ามาทำลาน อะไร เข้ามาเป้ากายโจมตีจนได้หายเอาเลย เหยียดไปไม่ตอกไปหน้ากาย โลหิตคนดีเลยโลหิตคนเลวเหมือนกันเป็นและสีแดงเหมือนกันเอากันตรงนี้ กูว่าหนูหนุ่ยไม่สู้ฮะ ไอ้หนูหนุ่ยไม่สู้ฮะ มึงไม่ต้องย้อนไหนโต้ไปกันจัดโร่จริงออกไปหน้ากายตรงนี้อย่ายิงกันเลยมันน่าเกลียดแรง ว่าหรือกันจัดจริงออกไปเลย กูว่าไอ้เตียงไม่สู้ฮะ ไอ้เตียงไม่สู้ฮะไอ้มึงกับมันเล่นแดงกว่าเล่นน้ำบุญกันแน่ฮะ มันอยู่ปักน้อยเนี่ยกูอยู่ถูกปักเนี่ย